นี้โดยการนำของท่านดรปนัดดาโพธิสาลี
อ่ะพี่จะตรงกันละเอ๋
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง
พุทธังโหม ธัมมังโหม
แม่แม่รำอยู่ตรงไหนวันนี้จ้า
สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ
อ๋อนั่นไง
กราบคุณย่า ขอบารมี วีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าปกบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
ชาวนครราชสีมาถวายราชสดุดี พระวชิรเกล้าเจ้าธานีจรัสศรีนครเกริกเกียรติขจรพระคุณยิ่งใหญ่ล้นเกล้าชาวไทยเทิดองค์ทรงพันคุ้มเกล้าชีวันปกแคว้นแดนทองทั่วไทยสมปองแสนสุขเปรมปรี เทิดพระบารมีราชินีสุธิดา พระชมเชิดฟังเอกาอินทรีย์สถิตเป็นสีแห่งองค์ราชาพระไทยเมตตาล้ำเลิศวิไลขวัญเกล้าชาวไตราบนิจนิรันดร์เทิดคุณอนันต์ทั่วแผ่นดินทอง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ พระเกียรติเกริกขจรเลิศล้ำเรืองรองเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยประชาสดใสชุ่มชื่นชีวาประเทศนานาทั่วโลกประจักษ์พระทรงเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไทย พระสถิตพำนักตำหนักทิพย์พิมาน บรรเจิดตระการเกริกแควนวิไล พสกนิกรไทยเทิดพระบุญญาจริยวัตรสง่างเอกองค์นารีพระบารมีคุ้มชาวโคราชกราบเบื้องพระบาทถวายชีวี
ลายรำฉลุมฉลองนครา ราชสีมาครบห้าร้อยห้าสิบห้าปี ยกฐานะเมืองลือเรื่องปัตตภีเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมพศสองพันสิบเอ็ดตั้งเมืองแล้วเสร็จสวยน่าพิรม พระบรมไตรโลกนาถชื่นชมดินแดนอุดมแห่งแผ่นดิน ตกพศสองพันสองร้อยสิบเจ็ดพระนารายณ์ปิ่นเพชรยอดมหากษัตริย์ไทย ย้ายเมืองเดิมไม่สร้างขึ้นมาใหม่ขอบเขตพันไร่ในปัจจุบัน ราชสีมาสง่าสวยสมรุ่งเรืองพิรมสุขเกษมสำราญคุณย่าโมคุ้มครองชีวันดุจแดนสวรรค์เชิดชันเรื่องรอง โคราชเป็นประตูสู่อีสานรุ่งเรืองโอฬารในแผ่นดินทอง งามประเทืองฟูเฟืองเนืองนองเกษมสุขสมปองเกลือกองธานี ประชากรมากที่สุดในอีสานโคราชงามตระการแสนสุขเปรมปรี ใครได้มาเยือนจะอบอุ่นชีวีตรึงจิตหรือดีมากมิตรไมตรีสถาวร ปักธงชัยผ้าไหมงามที่สุดดินแดนของพุทธเกริกก้องนคร มีโคราชรถเลิศขจรเส้นประภัสสรชิมชื่นชีวี ปราสาทพิมายยิ่งใหญ่ในสยามเรื่องชื่อลือนามทั่วทั้งธานี ดินด่านเกวียนเกลือกองปัตภีงามเฉิดชวีลายหลากสี วิไล เขาใหญ่แหล่งมรดกโลกนับว่าเป็นโชคถ้าได้ขึ้นไป ฝูงสัตว์นานาพฤกษาสวัยล้วนแต่สูงใหญ่พาใจเบิกบานไม่กลายเป็นหินที่โกรกเดือนห้าหนึ่งเดียวในลาพาให้สำราญหลายล้านปีเลิศล้นโอลานแดนอลังการช่ำชื่นบวร เมกะโปรเจกต์ราชสีมาจะพัฒนาเมืองเลิศล้ำขจร งามสง่าสมเป็นมหานคร ประภัสสรจรัสฟ้าเมืองไทย โครงการรถไฟ ความเร็วสูงแจ่มเจิดจรงรุ่งเรืองวิไล เทคโนโลยีโคราชนี้ก้าวไกลโออาอัมภัยนครราชสีมา ทางหลวงพิเศษเริ่มต้นจากบางปะอินสะดวกโยธินไปทั่วทั้งปารา การค้าขายจะยิ่งใหญ่ในโลกาเชิดหน้าชูตาของแคว้นแดนไทย เชื่อมสัมพันธ์ถึงเมืองเสฉวนไทยจีนล้วนๆผูกสัมพันธ์สายใหญ่ ศูนย์รวมสินค้าส่งไปขายแดนไกลเงินทองหลั่งไหลในปัตตภี ยูเนสโกเขาจะโชว์ประกาศยกย่องโคราชที่เรามีของดี สุดล้ำค่าคืออุทยานธรณีจีโอภาเฉิดชวีปัตตภีเอี่ยมบวร เศรษฐกิจเราจะรู้ฟูเฟือง รุ่งเรืองเลิศล้ำขจร งามสง่ามหานครเอกอมรเมืองนครราชสีมา โอ มเอ เมืองนครราชสีมา สถาปนาครบห้าร้อย ห้าสิบห้าปี รุ่งเรืองสี สุขสวัสดิ์ พี่พัฒนามงคล คุณยาโมดลคุ้มควันกล้า ชเกริกอาคราวสุภพล ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสมานสมัคร วันนี้ชาวโคราชพร้อมพรักสดุดี จิตเปรมปรีรวมรำบวงสรวง รวมใจทุกดวงถวายท่านท้าว สุรนา รี
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัยออกอุบายไหลข้าลาว มารยาหญิงยวนยั่ว มารยาหญิงยวนยั่วลาวลวงตัวมัวแต่เมา ด้วยเลสเนสาวด้วยเลสเนสาวเห็นข้าลาวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาจหาญ ฉลาดและอาจหาญปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงข้า บรรดาลานปวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี ดีให้ท่านพิมานแมนขอพรวอนญาท่าน ขอพรวอนญาท่านให้หลานลูกสมสุขแสน ราชสีมาเมืองแมนราชสีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรูผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าวไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหงหญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ไกว สู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว เกียรติก้องไกล กระเดื่องดิน หลานสาวชาวโค ราชหลานสาวชาวโคราชมาลอยนาฏประการศิลป์ บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดท่านยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรำบวงสรวงคุณย่าโมนะครับโดยการนำของดร กิติพงษ์ดงพิมายนะครับวันนี้ได้อำนวยการ ประสาน